คือจริงๆจุดเริ่มต้นมันมาจากพล็อตที่เขาส่งประกวดเข้ามาใน Major Writer Contest อะครับ แล้วก็ทีนี้พอพอเราเห็นพล็อตอะเรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจดีเพราะว่าทำเกี่ยวกับพล็อตเกี่ยวกับไปรษณีย์อะไรเงี้ย แล้วนี้พอเราพอผมไปนั่งคิดอีกทีหนึ่งแล้วรู้สึกว่าไปรษณีย์มันมันอยู่คู่กับมนุษยชาติมานานมาก คือทุกคนต้องเคยส่งจดหมายต้องเคยส่งของต้องเคยส่งไปรษณีย์ให้กันอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าไอ้เรื่องของการของการส่งไปรษณีย์มันมีเสน่ห์ดีก็เลยเอามาขยายเป็นเรื่อง แล้วก็มาทำเป็นเรื่องใหม่ครับ
อ๋ออย่างอันนี้คือสี่โลกก็คืออาจจะมีเป็นสี่ในสี่ part ใช่ไหมคะ
คือในเรื่องนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นในเรื่องนี้จริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่าเราจะเล่า parallel ไปในสี่ยุคด้วยกันครับ ก็มียุคตั้งแต่ยุคหินเลยดึกดำบรรพ์ไปจนถึงยุคบางระจันกรุงศรีกำลังจะแตกยุคช่วงต้มยำกุ้ง แล้วก็มียุคไปถึงยุคอนาคตเลยครับ
ก็คือจะดำเนินดำเนินเรื่องในเป็นพี่เป้เป็นคน ทำไมถึงวางตัวเป็นเป้
คือจริง อ๋อทั้งหมดทั้งหมดใช่ไหมฮะก็คือเราก็พยายามเลือกนักแสดงที่เราแบบอยากทำงานด้วยอ่ะไม่ว่าจะเป็นพี่เป้พี่ต้นหนพี่มุกพี่เกตพี่พลอยชมพูพี่เบิร์ดนะครับอาจารย์เบิร์ดแล้วก็มีคนหนึ่งคือน้องยดา
ใช่ ค่ะ
คือเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานกับคนเก่งอะไรเงี้ยทีนี้ในเรื่องไปรษณีย์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นมันไม่ได้แบ่งอ่ะมันมันเล่าเรื่องด้วยกันไปสี่ part ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลย parallel ไปเรื่อยๆด้วยกันครับ
ถามถามพี่เป้บ้างค่ะกับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะมันท้าทายเรายังไงบ้างกับ
ก็ ท้าทายยังไงบ้างผมก็ได้เจอนักแสดงที่ผมไม่เคยเจอนะครับ มีพี่เอี้ยงนะครับ
อ่ามีพี่เองด้วย
พี่เอี้ยงมีน้องมุกนะครับ ไม่เคยเจอแล้วก็
แล้วก็ไม่อยากเจอด้วยอยากเจอด้วย
เออ เอ้ยเดี๋ยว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 
อุ้ย
ก็ได้ร่วมงานกับพี่ตุ๋ยอีกครั้งหนึ่งครับคราวที่แล้วเล่นหนังผีด้วยกันคราวนี้เป็นหนัง
แรงมาก
romantic comedy ครับ
มันจะแตกต่างกันไหมล่ะ
แตกต่างแน่นอนครับ เพราะว่าปกติก็ไม่ได้ตลกมากครับ จะพยายามทำให้ตลกอยู่ฮะ
พอเจอนักแสดงที่ไม่เคยร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะได้เจอหน้าค่าตาแบบพอลองมาร่วมงานกันแล้วจริง
ก็ยังยังไม่ได้ร่วมขนาดนั้นนะครับ นี่เป็นวันแรก ๆ ครับ ก็เลยเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีได้ไหมครับ
ๆได้ได้ค่ะได้เริ่มถ่ายไปยังไม่เริ่มใช่ไหมคะยังเลย
ยังเลยครับยังครับเปิดกล้องเอ้ยเปิดกล้องวันมะรืนนี้จ้ะยี่สิบ
พอจะพูดนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย ก็ตัวส่วนตัวพลอยชมพูเองก็ห่างจากจอเงินมาค่อนข้างนานหลายปีแบบน่าจะห้าปีได้ก็เหมือนกับสำหรับหนูก็เป็นเหมือนกันการ comeback ในเรื่องส่วนของภาพยนตร์ ก็ขอบคุณทาง เอ็ม สามเก้า ด้วยค่ะที่ให้โอกาสค่ะ
เกรซล่ะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อครับพี่ก็ก็ตื่นเต้นดีครับ ก็ได้มาร่วมงานกับพี่ๆน้องๆนักแสดงที่แบบไม่เคยเจอเลยสักคนเลยค่ะ ที่แบบไม่เคยได้ร่วมงานกันจริงๆจังๆก็จะมีน้องมุกที่เคยนานมากแล้วซีรีส์ตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลัวพี่เป้ไหมคะ
นานมาก อะไรนะครับ
กลัวพี่เป้ไหมคะพี่เป้เขาเป็นแบบ
ก็ พี่พี่พี่เป้
กลัวทำไมวะ
<laughs> ไม่ไม่กลัวครับเพราะว่าตอนนั้นเดินเข้าไปในห้องแต่งหน้าแล้วพี่เป้ยิ้มให้ก็เลยโล่งใจแล้วครับ
หยอกเล่น
น่าจะไม่โดนอะไรแล้วครับ
ตอนแรกแอบเกรงตอนนี้โล่งแล้ว
ตอน และตอนนี้โล่งแล้วครับ ใช่ครับ
อ่ะแล้วมุกล่ะคะ
อ่าค่ะก็ ต้อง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 มาตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็มุกก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของมุกค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วหลาย ๆ คนก็คือได้เจอกันมาก่อนอยู่แล้ว แต่ว่าก็เนี่ยเพิ่งมาทำงานกันด้วยกันแบบจริงๆจังๆครั้งแรกเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้รับบทเป็นหมอด้วยตอนแรกอ่านบทก็ตื่นเต้นว่า หมอเราเราเหรอจะเป็นหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ว่าด้วยด้วยบทน่ะก็คือเหมือนกับว่าเป็นหมอเพิ่งจบใหม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความแบบเป็นเป็นเราอยู่ด้วย
ต้นหนแล้วลูก
ครับก็จริงๆวันนี้ก็ ดีใจที่ได้มางานบวงสรวงแล้วก็ได้เจอพี่ทุกคนแล้วก็อ่าอย่างแบบพี่เป้อย่างเงี้ยผมเองก็เคยแสดงเป็นพี่เป้อารักษ์ตอนเด็ก พี่มุกก็เคยเล่นเป็นน้องน้องชายพี่มุก ใช่แต่วันนี้ก็มาได้อยู่ในภาพยนตร์เรื่องเดียวกันถึงถึงแบบว่าเราอาจจะไม่ได้แบบเจอกันออกกองขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับรวมไปถึงว่านักแสดงที่เล่นคู่กับผมวันนี้ก็ไม่ได้มาก็คืออ่ายาดา ซึ่งแบบว่าเราก็เป็นแบบติดตามผลงานของเขาอยู่แล้วเขาก็แบบเป็นนักแสดงที่เก่งเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่เหมือนกับว่าเอ่อได้ร่วมงานกับคนที่เก่งอะไรประมาณนั้นครับผม
พี่เบิร์ดนะคะ
ก็ก็ตื่นเต้นฮะส่วนใหญ่จะอยู่ข้างหลังมากกว่าข้างหน้า แต่ก็รู้สึกว่าแบบเป็นเป็นโอกาสที่ดีที่พี่ตุ๋ยชวนนะครับ เพราะว่าในบทที่เรารับเนี่ยมันอยู่ในยุคที่มันแบบดึกดำบรรพ์แล้วมันก็ต้องใช้จินตนาการใช้แบบการทำงานกับร่างกายค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าท้าทาย แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบ เอ่อสนุกมากๆครับครับผมครับ
อะอย่างพี่พี่เบิร์ดนะคะคาดว่าจะได้ชมกันเมื่อไหร่อย่างเริ่มเริ่มถ่ายแบบว่า
น่าจะช่วงปีหน้าครับ เพราะว่ามันมันก็มี part ที่เป็น ซี จี เยอะครับ ก็ ต้องขอใช้เวลาในการประดิษฐ์มันก่อนครับ คือเป็น part ของอีตาคนนี้เขาเล่น
ออกมาเยอะ
ซี จี เยอะครับ
ครับผม
ให้พี่เป้เป็น
ผมยังไม่รู้เลย
ครับก็ตอนนี้หนังไทยก็น่าจะกลับมากันเยอะแล้วนะครับ มีหลายเรื่องกำลังเข้าโรงนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมแตกต่างกันไปนะครับ ก็ฝากทุกเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ที่กำลังเข้าโรงรวมถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ ในปีหน้าอย่าลืมดูกันนะครับ โพสต์แมน ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ